อาเจริญสุขสวัสดิ์พัฒนามงคล จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมและ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ สมบูรณ์ชะแนลจะมาเล่า บรรยายธรรมประกอบนิทาน ให้ ญาติโยมและ เอฟ ซี ทั้งหลายได้รับรู้ได้รับรู้ได้ฟัง พอเป็นอุทาหรณ์เป็นและเป็นคติเตือนใจให้ พวกเราชาวพุทธทั้งหลายและ เอฟ ซี ทั้งหลายได้รับรู้รับชมกันวันนี้ วันนี้มี มีพ่อค้าคนหนึ่ง มีพ่อค้าคนหนึ่งสมัยแต่ก่อน สมัยแต่ก่อนนะเขาขาย เขาขายไอ้ อะไรขายฝิ่น ฝิ่นนั่นนะเป็นฝิ่นเนาะ เออสมัยแต่ก่อนเป็นขายฝิ่น เป็นฝิ่น ไม่มียาชา ไม่มี ไม่มียาม่าสายอย่างนี้หรอก ไม่ขายฝิ่นฝิ่น เป็นพ่อค้าคนเจ๊ก คนเจ๊กแต่ก่อนนะเขาเอาฝิ่นมาขาย คนก็ชอบกินฝิ่นดีนะ สมัยแต่ก่อนเนี่ย ติดกันเป็นงอมแงมกันละ ติดฝิ่น ติดอย่างกัน แล้วก็นี่ก็พ่อค้าคนนี้ก็เอามาขายฝิ่น ขายอยู่ไปก็แล้วมีลูกค้ามาขาย มาเอาไปซื้อ เอาไปขาย มีลูกค้ามีสมาชิกมาติดต่อเอาไปขาย แล้วก็มาเซ็นกัน แปะโป้กันไว้ มาเซ็นเอาไปขาย เอาไปขาย แล้วก็ไปขายแล้วเอาเงินมาให้เท่าแก่ ขายได้ก็เอาเงินมาให้เท่าแก่ แล้วก็เอาไปขายเรื่อย แล้วก็เซ็นไว้ บางทีก็ยังใช้ไม่หมดก็มี เอาไปขายแล้ว เอาส่วน นั่นมาขายเอาไปให้ก่อน แล้วก็ส่วนนี้ไปขายได้มาก็ไปกินมั่ง เอาไปใช้มั่ง แล้วก็เงินก็ติดดอกกันมา สมัยแต่ก่อนเงินมันก็ยังไม่กี่บาทกี่ตังค์ มันก็เยอะ เนาะ สมัยแต่ก่อนเงินบาทหนึ่งสองบาทก็เยอะนะ มาก ไอ้พ่อค้าคนนี้ก็เอาไปขาย ขาย ขายแล้ว ไอ้เจ๊กแปะนี่ก็ ลงบัญชีเอาไว้ คนใด มาเซ็นมารับมาซื้อเอาไปจ่ายสดหรือจ่ายไม่สด เอาแปะเนี่ยก็ลงบัญชีเอาไว้ ลงบัญชีไว้ ลงบัญชีไว้ วันหนึ่งเกิดมา เกิดมีอันเป็นไปละ ไฟไหม้ บ้านของเท่าแก่ เกิดไฟไหม้บ้านของเฒ่าแก่นั่น เฒ่าแก่เนี่ยก็ ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ สิ่งของที่ในบ้านเยอะๆนะ ไม่รู้จะทำยังไง ไปคั่วเอาได้แต่สมุดบัญชีเล่มเดียวที่วางอยู่บนโต๊ะนั่น คั่วได้วิ่งหนีออกมา จากกองไฟเทียงไฟไหม้บ้านของเฒ่าแก่นั่นนะ ไฟไหม้บ้านเกลี้ยงไม่เหลืออะไรเลย เฒ่าแก่นั่นก็ไม่รู้จะทำยังไงละบัดนี้หมด หมดแล้วก็ไม่มีทุนจะรอน แล้วก็หา เพราะว่าคนเจ๊กคนจีนเขาใช้มนะอดทน มีขันติมีความเพียร เพียรไปหาเก็บนั่นเก็บนี่เอาไปขายได้ทุนได้รอนมา แล้วก็ไปซื้อ ซื้อชีซี ภาษาอีสานว่าชีซี ภาษากลางว่าชัน ไปหาซื้อชัน ขี้ซีขี้สัน ซื้อสันมา ไปหาเก็บหาแลกเอามาสมัยแต่ก่อนมันเป็นป่าเป็นดงเยอะเนาะ ต้นไม้กีกไม้รัง ที่เป็นชันเป็นซีนั่นนะ มาก แล้วก็ไปรับซื้อมา เอามาขายมาบดแล้วก็ไปขายให้พวก พวกเรือ พวกชาวประมงชาวเรือไปสำหรับไปตัด อุดเรือจอดเรือที่เรือรั่วเรืออะไรนั่นละเขาเอาไปซีนั่นนะ เอาไปเขาก็มี เครื่องขึ้นมามากๆเขาก็จะทำยังไงผัวกับเมียเขาสองคน เขาก็มาตำตำชันตำชีนั่นนะใส่คกกระเดี่ยงตำตำตำแล้วก็เป็นร่อนร่อนออกแล้วก็ไปส่งไว้ตะขายให้พวกพ่อค้ามารับซื้ออีกต่างหาก ต่อมานี่ เขาก็ทำเป็นกิจการกันใหญ่กันมา กินใหญ่โตโอฬารขึ้นมาละที่นี่ ตำไม่ไหวเขาตำไม่ไหวเขาต้องใช้เครื่อง โม่ ใช้เครื่องโม่เครื่องปั่น เครื่องโม่เครื่องปั่น เหมือนกับหีบอ้อยลงหีบอ้อยสมัยนั้นหีบอ้อยนั่น เอาเปิดลงไปแล้วก็ดัน อาแปะเองแหละเป็นคนดันเมียเป็นคน จับก้อนชันก้อนซีบหย่อนลงไป หมุนไปบดไปหมุนไปบดไปตอนนั้น ต่อมาคนที่ ไอ้คนไทยนี่ล่ะ ที่ไปเซ็นของของเขาไปขายนะเซ็นของเขาไปขายนั่นนะ เขาตายไป เพราะว่าเขาเป็นหนี้ของเฒ่าแก่นั่นนะของอาแปะนั่นอยู่หกสิบบาท ที่เขาเอา ไอ้ แล้วไปขายล่ะ อ้าวพูดกันเมื่อกี้นี่นะเป็นอะไรไอ้ที่ไม่ใช่ชาเราเป็น ฟินอืมเป็นฟิน ที่เอาเขาฟินไปขายนั่นเป็นหนี้เขาอยู่หกสิบบาท พอดีเขาก็ตายไปที่ไหนคนที่เป็นหนี้เขาเนี่ยตายไป ตายไปแล้วไปเกิดเป็นวัว ไปเกิดเป็นวัว เป็นวัวใหญ่โตขึ้นมาได้สามปีสี่ปีมาแล้ว วัวตัวนั้นมันก็เดินมาหาเฒ่าแก่ตัวนี้ เดินเข้ามาหาเฒ่าแก่ แล้วมาอยู่นั่นแหละมาป้นเปี้ยนอยู่ที่บ้านของเฒ่าแก่นั่นแหละ เฒ่าแก่เห็นแล้วก็ สงสาร มันไม่มีเจ้าของหรือยังไงเฒ่าแก่ก็เอามาลังเลี้ยงไว้ พอดีมันก็เลยมาเข้าฝันวัวตอนนั้นมาเข้าฝันว่า สมัยแต่ก่อนฉันเป็นโยม เคยเป็นลูกน้องของเฒ่าแก่ ฉันเป็นติดหนี้เฒ่าแก่อยู่หกสิบบาทในความฝันนะเข้าฝันของเฒ่าความฝันของเฒ่าแก่นะ ฉันมาเอาฝิ่นไปขายเฒ่าแก่ฉันยังใช้หนี้ไม่หมดฉันตายก่อน เงินเหลืออยู่หกสิบบาท ฉันเลยมาเกิดมาเป็นโคนี่ฉันมาใช้หนี้ให้เฒ่าแก่ ให้เฒ่าแก่แต่ใช่อย่างไรแล้วแต่ใช่แก่แล้วแต่เฒ่าแก่จะใช่ ว่าสัน ไอ้มาเข้าความฝันของเฒ่าแก่นั่น เฒ่าแก่ก็รู้สึกรุ่ง รู้สึกตัวขึ้นมาว่าโอ้วัวตัวนี้เป็นคน ที่ลูกน้องที่เขามาเอาฝิ่นไปขายนั่นเขาเป็นหนี้อยู่หกสิบบาท ชื่อว่านายรอง พอดีเขาไปค้นดูในสมุดบัญชีเขาก็มีชื่อนายรองจริงๆก็เป็นหนี้อยู่หกสิบบาท เขาก็รับวัวตัวนั้นไว้ เอามาเข้าพาน ไส้ ใช้งานให้ดัน ให้ดันโม่ เจ็บไม่คานออกมาถ้าเกิดเป็นคานมาแล้วก็เอาวัวเข้าไปใส่เหมือนกับแอกเกวียนเนี่ยให้วัวพานดันไปดันโม่ ดันโม่ขี้สันขี้ซีนั่นโม่ไปนั่น จนวัวตัวนั้นอายุได้แก่มากแล้ว เขาก็ร่ำรวยขึ้นมาแล้วอาแปะนั้นร่ำรวยขึ้นมาแล้ว เขาเก็บหอมรอมริบร่ำรวยขึ้นมาเขาว่าวัวตัวนี้มันแก่แล้วจะไม่ใช้งานอยู่กับเขานี่ เขาไปสงสารเขาเลยเอาไปปล่อยที่อื่นเราเขาไม่อยากใช้งานของเขา ทุกวันนี้เขาต้องใช้เครื่องทุนแรงแบบอื่นแล้ว เขาไปปล่อย ไปปล่อยแล้ว วัวตัวนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมเนี่ยกลับมาหาเฒ่าแก่อีกเหมือนเดิมนะ เอาไปปล่อยอีกฟากฟากถนนฟากหนองน้ำฟากคลองน้ำอีกทางโน้นอีก เอาไปมันก็กลับขึ้นมาอีกเหมือนเดิม เอาไปให้ไกลไปกว่านั้นอีกนั่นก็กลับมาเหมือนเดิม กลับมารับใช้เฒ่าแก่อยู่เหมือนเดิม เฒ่าแก่ก็เลยบอกว่า มันกลับมาแล้วก็ดีแล้วเราไม่ต้องใช้งานของมัน เราให้มันอยู่กับเรานี่ล่ะ วัวตัวนั้นก็มาอยู่กับเฒ่าแก่นั่น อยู่ข้างบ้าน หากินหาอยากอยู่นั่นนะพอถึงเวลาก็เข้ามานอนนอนที่บ้านของเฒ่าแก่นั่นนะนอนอยู่ข้างๆบ้านนั่น นี่แหละผลกรรม กรรมที่เราทำกับเขาได้มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ที่ผลกรรมที่เราไปเป็นหนี้ของเขาหนี้ยังใช้ไม่หมด เออเลยมาตายเสียก่อนเลยมาเกิดเป็นวัววัวแล้วก็มาใช้หนี้ให้เอาแปะหนี้ เออนี่แหละผลกรรมที่เราทำกันไว้ อย่าว่าไม่มีกรรมมีเวรนะใจกันเลยนะ คนเรานี่เกิดมาต้องมีกรรมมีเวรต่อกันใช้ผลกรรมผลบุญด้วยกัน อยู่ด้วยกัน เออเพราะว่าจะโลภของเขาอย่าว่าไม่มีกรรมไม่ใช่มันต้องมีกรรมเวรของมี อย่างนั้นขอให้ท่านทั้งหลายจงคิดบอกว่า คิดว่ากรรมนี่มันต้องมีเราต้องชดใช้กรรม อย่างไรเราก็ต้องใช้ ไม่ได้ใช้ไม่หมดชาตินี้ก็ต้องใช้ชาติหน้า ใช้กันแล้วแต่เราจะไปเกิดเป็นอะไรชาติหน้าชาติแน่ ก็ขอให้อโหสิกรรมแก่กันผู้เป็นเจ้านายและผู้เป็นลูกน้องก็ดีขอจง ช่วยพิจารณาดูเหตุผลของการกระทำแต่ละอย่าง วันนี้ขอให้ท่าน เอฟ ซี ทั้งหลายจง กด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สมบูรณ์ชาแนลบ้างคลิปนี้ขอสมควรแก่เวลาวันนี้ขอลาสวัสดี